สวัสดีจ้าป้านกเลยจ้ะเด้อ เจอกันกับป้านกอีกแล้วจ้ะ วันนี้พามาป่า ไก่ไก่มากับหมวงสองคน นี่จะมาดูเฮ็ดไอ้นี่จ้ะ ขาสม ที่เคยเก็บกันกับหมวงปีที่แล้วล่ะ แต่ว่าเดินมาเจอเฮ็ดเหลืองจ้ะเดี๋ยวป้านกเก็บกันเด้อจ้ะเด้อ นี่ ออกแล้วจ้ะ เพิ่งเข้ามากันจ้ะ เห็ดเหลือง โอ้ย นี่โอ้ย เป็นแบบนี้หมดจ้ะน่ะ ไว้นี่แหละเราจะเนาะ นู่นๆเดี๋ยว เอาสองดอกนี่ เนี่ยจ้ะ นี่ไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ เจอแล้วจ้ะ เห็ดขาสม นี่พี่น้องเต็มเลย น่ะ ปาติโท โอ้งามด้วยน่ะ เก็บแล้วเนาะ พูดมากทำไมเอ้ยน่ะ ป้า จะจั่วเอาจั่วเอาเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ นานโพดเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง เฮ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังป้าหนุ่มมีอีก นี่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว จ้ะ พี่น้องนี่เถอะเนี่ย จุ่มนู้โอ้ย โพดโพดจ้ะ เดี๋ยว เอายังไงดี มาจ้ะ ปาด โห งามงามจ้ะนี่ เป็นขยุกขยุย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หักจ่อยนั่น เจอเห็ดเหลืองหน่อยนี่จ้ะนี่ โอ้ดอก งาม โอ้โห ขายาว เป็นแนวนี้จ้ะ แบบแห้ง โอ้โห นี่เอาได้ไหม โอ้ย เน่าเลยจ้ะน่ะ ไม่เอาละไว้นี่แหละ นี่มองไปทางนู้นแล้วจ้ะ ป้านกเจออีกแล้วหนึ่งหมู่น้อยๆ เห็ดเหลืองจ้ะ ไต่มดไต่ยาโอ้โหย แหวกคักเลย โพดโพ โอ้ยแบบเนี้ยมันทำความสะอาดยากยากจ้ะ เพราะมัน มันแบบ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยแบบนี้เป็นแมว คือยังแบบไม่ค่อยงามจ้ะหมุนหมุน มันเหมือนแบบสกปรกมากพูด เอาดอกที่มันพอเอาได้ นี่ นี่แบบนี้ นี่ก็น้อยๆนี่ที่ไปปล่อยไว้นี่เลยจ้ะ นี่เป็นลูกได้ หน่อยนึง ป้านกเจออีกแล้วจ้ะ สองสามดอกนี่โอ้ย บานพะเบอร์เลยจ้ะ อืม อืม น่ะ นี่นี่นี่ไต่ยาไต่มด ปาด น่ะ พี่น้องดูเถอะ โอ้ยมดมันยัง หนาจ้ะน่ะ ขามันยงามจิเนาะจ้ะเนาะนี่น่ะ อือหือ โอ้ย ขานี่มันก็มี นั่นจ้ะน่ะ ป้า งามจ้น เดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาอีกนิดนึงจ้ะ อ๋อ อยู่นี่อยู่นี่หมวง เสียงหมวงเรียก นี่ นี่นี่อีก อ่า นี่ เห็ดเยอะอยู่จ้ะ แต่ว่าเอาไม่ได้ นะป้านกจะให้ดู นะหมูนั่นนะจ๊ะเฮ้ ตรงนั้นเนาะนะ เอาไม่ได้ แห้งโพดจ้ะ จ้ะสภาพป่า ป้านกจะถ่ายดูว่าจะเนาะ มันเดินง่ายอยู่จ้ะแต่ว่า มันเป็นป่าเดียวกับที่ป้านกเก็บไอ้เฮ็ดไอ้แนวนั้นตะกี้เนี่ยจ้ะ เฮ็ดขาสุ่มน่ะ ไอ้ป่าเฮ็ดขาสุ่มมันจะอยู่ทางนี้จ้ะ มองเดินทาง เดี๋ยวจะถ่ายดูเดี๋ยวจะเด้อ ถือว่ามาเที่ยวป่ากับป้านกกันแล้วกันเนาะจ้ะเนาะวันนี้โอ้นี่ป่าขาสุ่มมันอยู่หัวหัวตรงนั้นจ้ะ เป็นแอ่งน้ำโอ้นั่นไงเฮ็ดอีกดอกหนึ่ง ถ่ายไปถ่ายมาก่อน เจอเห็ด นี่ ป่าค่อนข้างเดินง่ายจ้ะ แต่ว่า เห็ดก็มีเรื่อยๆเห็ดเหลือง เห็ดอื่นเมเมก็มีนะเห็ด เห็ดหมากแต่ว่ามันเอาไม่ได้ละจ้ะ หรือว่า ได้ไหมเดี๋ยวดูดิ นี่ อืมเพอร์เวอร์จ้ะแกแล้ว แต่ว่าปนุกเจ้าเห็ด เหลืองนี่ นั่นก็เห็ดน้ำหมากจ้ะนะแต่ว่าคนละสีเนาะ นู่นๆเห็ดดอกดอกอ่อนมัน เดี๋ยวเดี๋ยวป้านกจะลองเก็บสองดอก แต่ว่าเดี๋ยว เอาเห็ดเหลืองก่อนจ้ะเห็ดเหลืองทรงหลายดอกตรงนี้ นะนี่นี่นี่พี่น้อง ดอกหน่อยดอกนิดก็ยังมีอยู่จ้ะเห็ดเหลืองอ่ะ นี่เดี๋ยวป้านกเหลือไว้ก่อนเดี๋ยวจะเด้อ เนี่ยแล้วก็ ขึ้นลา นี่นี่อีก ปฏิโท นี่จ้ะ ยุ่มนึงเดี๋ยวเดี๋ยว นะโอ้ยนั่น ดอกงามอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยว แล้วก็ทางนี้อีก เดี๋ยวป้านกเห็นตะกี้เนี่ยตรงไหนล่ะ แป๊บนึงจ้ะ นี่นี่นี่ นั่น จะเหยียบมันซะด้อนี่ นี่อีกจ้ะ นะ ดอกแข็งแข็งนี่ดอกหน่อยมัน เอาไว้ก่อนจ้ะ แล้วก็นี่ รอยมันขึ้นเยอะอยู่จ้ะเนี่ยรอยเขาเก็บนี่นี่นี่ก็แม่นนะ รอยมันแห้ง นี่อีกน่ะน่ะน่ะ ใต้ยานะจ้ะ น่าจะรอยคนเก็บนี่เนี่ยแบบเนี้ยรอยคนเก็บ นี่ ปนุกเอาไหมเนี่ย ถ้ามันแอะเนี่ยโพดปนุกก็จะไม่ค่อยเอาจ้ะ ทำความสะอาดยากด้วยจ้ะเด้อนี่ได้อยู่ อุ้ย น่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้ก่อน เอาดอกแห้งนี่จ้ะ สูงหลายดอกนะรอยมันแห้งนะจ้ะ มา ลองเก็บจากนิดดู นี่จ้ะ ดอกจุ่มมันนั่น นี่โอ้โห ขาอวบจ้ะ นี่อีกดอก นะ อือหือ งาม นะจ๊ะ ลูกจะ เจอเห็ดแล้วจะเก็บให้ดูจ้ะเนี่ยอยู่ใน ในหลุม แต่ว่าโอ้ยนะผ้าเพชร เชิงแห่งจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวป้านกจะเลือกเอา ไปตัดขอบขอบเอาจ้ะโอ้ย มัวแต่ดูเห็ด ไม่ได้ดูกล้อง อืมขามันงามจ้ะ นะนะป้าดโธ ขายาวดีแท้ มันมีมากอยู่จ้ะนะ แต่ว่า นี่มันเป็นแนวนี่จ้ะนะ ฮะอุ้ย นะ ใต้ไม้เดี๋ยวเด้อ เราจะเลือกเอาเด้อจ้ะเด้อนี่ ดอกนี่งาม นี่ โอ้โห นี่เอาไม่ได้แล้วจ้ะ นี่เอาไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกนี้สิ โอ้ยขานิ่มจ้ะ นิ่มนิ่มอันนี้ก็เนี่ยเป็นล้าแล้วจ้ะ ไม่เอาไม่มีแล้วเดี๋ยว เอาไม้กลับขึ้นจ้ะนี่ ได้แค่นี้จ้ะ เมื่อกี้เราอยู่ป่านี่เนาะเราจะข้ามมาป่านี้กันจ้ะ คนละฝั่ง ข้างในก็มีแต่ว่าขี้ข้านเดินเข้าไปกันนี่ป่าข้างในนู่นน่ะ ข้างในน่ะก็มีเห็ดจ้ะ แต่ว่า เราจะไม่ไปกันเพราะว่าเรามากันแค่สองคน เราจะเดินกันเลาะๆแถวนี้จ้ะ เดี๋ยวตามเข้าไปเลยนะจ๊ะไปสนุกได้อีกหน่อยนึงได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายดูจ้ะ นี่ ได้หน่อยนึงละ อันนี้กระตาใหม่ปะนกจะอวดกระตาใหม่ซื้อกระตาใหม่จ้ะ <laughs> งามไหมงามไหม กระตามีตั้งหลายหน่วยแต่ว่า อยากได้ไม้เลื่อยจ้ะ ชอบซื้อกระตา เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะจะน้องว่ามีเห็ดไหม เจอเห็ดดินสีนี่จ้ะนี่ นี่ น่ะ นั่น นี่หมูนี่บานแล้วจ้ะ คือเวอร์แล้ว นั่นน่ะอีกจ้ะเนาะเราเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวปนกลอยดูจ้ะ นี่ เห็ดดิน โอ้ยดอกนี่ก็นา บานได้ก่อน ปนกเก็บให้ดูจ้ะ ใหญ่ๆนั่น แต่ว่าน่าจะเน่าจ้ะ โอ้ยเน่าเนี่ยข้างใน เป็น โพรง เนี่ยตั้งหลายดอกจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ ได้ไหม มันมีหลายสีจ้ะเห็ดดินเนี่ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีนี่สีแดง หัวอยู่ตรงนั้นจ้ะปนกเจอเห็ดแครอทตัวมันขึ้นก็กองขี่พี่น้อง <laughs> นี่ มันขึ้นก็ของขี่แต่ว่าปนกจะเก็บคือเก่าจ้ะ ปาดวิตามินเนาะจ้ะเนาะ ปา นี่ พี่น้องนะขี้ ขี้กวาง นี่อีก อืมดอกงามจ้ะน่ะ แครอทมันอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวปนกดูกันจ้ะนี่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  อืม รอยมันกำลังจะขึ้นก็มีจ้ะ เนี่ย ป้าอันนี้อีกอย่างหนึ่งแบบที่กับปนก กับบ้านปนกอีกอย่างนี่นี่นี่เดี๋ยวปนกจะให้ดูจ้ะ มันจะคนละแบบแต่ว่า มันกินได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูซิข้างหน้ามีอีกไหม ป๊าดกินก็กองขี่โพดโพ นี่จ้ะ นี่มันเป็นเด้อจ้ะเด้อ จะเฮ็ดอะไร นี่นี่เฮ็ดน้ำหมัก สี เขียวนี่ คือเฮ็ดไข่บ้านเองเนาะจ้ะเนาะนี่น่ะ แต่ว่ามันมันเป็นเฮ็ดน้ำหมักจ้ะ อืม อืมมองเดินนี่จ้ะนกเจอเห็ดเหลือง นี่ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวป้านกถ่ายดู นี่จ้ะ ดอกเพอเวอร์ แต่ว่าอันนี้ใช่ไหมอืมใช่ พี่น้องนี่ก็เห็ดเหลือง จุ่มนึงจ้ะนี่น่ะ เห็นมาแต่ไกล โอ้โห ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวป้านกจะเก็บยังไงดี ถึงจะไม่แตกนะจ๊ะ อือหือป้านกจะอยู่มาเอาแบบนี้จ้ะน่ะนั่น มันแบบ จุ่มนึงน่ะ นี่อีก ปาด จุ่มเดียวจ้ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงกระตาปะหนุ่มอีกอันนี้มันริมป่าแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยว อืม เพอเวอร์จ้ะ อือเนี่ยเพอเวอร์แบบนี้มันบ่แซ่บจ้ะ <laughs> นกบอกหลายที่แหละ ไอเรื่องเฮ็ดบ่แซ่บเนี่ยถ้ามันบานเพอเวอร์เนี่ยจ้ะ นะ เฮ้ย เราก็เอาได้ที่เก่าจ้ะ บาทมืด จ้ะเปลี่ยนป่ากัน มาเก็บข้างทาง ที่เคยเก็บกันเมื่อตอนต้น ต้นปีจ้ะ นี่เห็ดเยอะเลยเห็ดเหลือง เนี่ย โอ้ย โทษทีโทษทีจ้ะกิ่งไม้พี่น้อง อืมน่ะ เดี๋ยว ดอกงาม นี่หลายดอก
เยอะไหม
ได้
อ๋อ
แม่
ไป
หมุนไปเลย จัดเลยโอ้นี้เน่า
เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปรอนะ
จ้ะ จ้ะ เจอเห็ด ป่าหมวงนี่ เห็ดเหลืองจ้ะ เยอะๆพี่น้องน่ะ เก็บกันสองคนนี่เดี๋ยวป้านกจะเริ่มตรงนี้จ้ะนี่ โอ้ยโผดโผเห็ด นี่ ดอกงามซะด้วย อ่ะจ้ะ แห้งๆก็จะเอาได้เด้อตรงนี้ มันนี่จ้ะดอกมันงาม หืม โอ้ยแตก นี่จ้ะนะ โอ้หนึ่งแห่งมูหนึ่งแห่งจ้ะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดอก บานเพเวอร์ เห็นไหม สวยงามนะจ๊ะเนาะ นั่นมาแล้ว เดี๋ยวนะ
ดีนะที่มาวันนี้เนาะ
ฮะ
ดีนะที่เรามาวันนี้
เออ นี่จ้ะ นี่ ดอกเห็ดพี่น้อง เยอะ เก็บวางไว้วางไว้ก่อนจ้ะ เห็ดเยอะจริงๆ โอ้ย ดอกงาม
เดี๋ยวเรามาทางนี้นะนกกลับไปนะตรงนั้น
จ้ะ ได้เดี๋ยวเราตามไป อืม จ้ะ จ้ะที่ปนกได้เนาะเห็ดอันนี้ของหมวงสองกระตา โห ปนกได้ กับเต็มกระตาเดี๋ยวจะเปลี่ยนเอา ถังเข้าไปจ้ะเดี๋ยวจะไปป่านู่นอีก นู่นป่าข้างในนู่นจ้ะ ข้างในน่ะ เราจะลองไปเข้าไปดูจักนิดว่ามีเห็ดไหมเนาะจ้ะเนาะ เจอเห็ดเหลืองจ้ะนี่ อุ้ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่ใช่จ้ะดอกเพอเวอร์พี่น้องดูเพอะ นี่ ปาด ติดกันสองดอกนี่ นะ นี่จ้ะ โอ้เห็ดเหลืองก็เต็มป่าจ้ะ แต่ว่า ต้องหาเวลา มาเข้าป่า หนูก็จะกลับตกโคมแล้วโพดโพเด้อจ้ะเด้อ ดอกงามๆจ้ะ ตะกี้เก็บตรงนั้นเนาะ เดินลงมาอีกหน่อยนี่พี่น้องนี่ จะเดินขามแล้ว ดอกเห็ดเนาะ อ่ะ โอเค นี่จ้ะ มองก็เจอว่ะ มองเจอข้างใน น่ะ เนาะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันปุยปุยนะเนี่ย นี่เนาะ ดอกใหญ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ น่ะ อือหือ สะอ่อนเฮ็ดจ้ะ เดี๋ยวข้างบนอีก นกที่ไปดู มันอยู่ในป่าเลย ป่าป่านี่จ้ะ ป่าบลูเบอร์รี่จ้ะ เครื่องแดดเนาะ หักจ้ะ เพอเวอร์จ้ะดอกนี่ จะเก็บเห็ดดิน นี่จ้ะ ดอกโอ้ย นี่เน่าแล้วหมู
เหรอ
เออเนี่ย
อ๋ออ๋อเออ
หนอนตุยเอ๊ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาตรง
ออกโน้นนู่น
โอ้ย
ตูม
ดอกน้ำจ้ะ ปะโถดอก โอ้โห งามขนาด เดี๋ยวดูก่อน นี่ อุ้ย มันหนาวไหม ลามขึ้นแล้วหมอ เอออันนี้ได้อันนี้งาม นี่อย่างงามเลย
เสียดายเนาะ
เออ เดินมาเจออีกหนึ่งหมู่จ้ะ เยอะพอสมควรเดี๋ยวป้านกจะเก็บกันเดี๋ยวจะด้วย เปิดมาโอ้โห ดอกเห็ดทั้งนั้นจ้ะ อันนี้ก็จะก็เห็ดอะไรนี่จ้ะ เดี๋ยว มันขึ้นมาสักพักแล้วจ้ะ ไม่ค่อยงาม แบบเนี่ย เก็บเอาเก็บเอานี่กันเนาะ มาเรื่อยๆจ้ะ หืม ตกขอบอีกแล้ว โอเคแล้วจ้ะ อยู่ในป่า บุหรี่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ดูกล้อง ดูแต่เห็ดจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ขยับก่อนจ้ะ เยอะเลย โอ้ย โอ้ย นี่ไม่ค่อยสวยนะจ๊ะ แต่ว่านี่เอาได้ โอ้ย นี่จ้ะนะ เต็มเต็มถังอีกแล้ว เออ จะเต็มแล้วเนี่ย อืม เนาะ ถังที่บ้านเต็มเลย นี่ กิ่งไม้พี่น้อง โอ้ย นี่ ดอกเห็ดจ้ะ จากผลงานวันนี้สองอันนั้นของหมวงจ้ะอันนี้ของป้านก <laughs> ได้หลายก็หมวงอีก เห็ดเหลืองแล้วก็เอามันจะมีเห็ดหลายหลากหลายจ้ะในนั้น แครอทเห็ดเห็ดดินเห็ดอะไร นี่จ้ะผลงานวันนี้จ้ะ